อ้าคุยตั้งนานแล้วไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดู ให้ดูก็มองไม่เห็นนะทีถ้าเราไม่ไม่ถ่ายวิดีโอนะครับ อ่าก็ให้ดูนะครับให้ท่านดูว่านี่แหละตกเยอะ นะครับฝนตกเยอะทำให้เย็นชุ่มฉ่ำคุณตาคุณยายก็นอนเพลินเลยแต่คนแก่นะคนแก่พูดถึงคนอายุเยอะๆนะ อ่าคนอายุเยอะๆอย่างคุณตาเนี่ยคุณยายเนี่ย นอน นอน หลับไม่ได้นานหรอกถามว่าทำไมนอนหลับไม่ได้นานเพราะมันเป็น คนผู้เฒ่าเนี่ยมันเป็นคนที่มีอายุ แล้วก็ แล้วก็ ถึงเวลาก็จะ มีการ อ่า อ่า มีการถ่ายปัสสาวะปวด ปวดถ่ายปัสสาวะกันเนี่ย คืนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสองเที่ยว นะครับก็ฝนตกยังไงก็ได้ได้ได้ อ่า ไม่ไม่ อ่าไม่ได้เห็นอ่าได้ยินนะฝนตกนะครับ ได้ยินนะฝนตกก็ตกขังกันทั่วไปนะครับ อ่า ตรงถนนใหญ่ใต้ต้นมะม่วงก็ขังเยอะนะครับขังเยอะ นะครับน้ำขังเยอะนะครับตรงไกลๆเดินนะน้ำขังเยอะ นะครับ อาดอกขี้เหล็กก็กำลังกำลังเบ่งบานสีเหลืองสวยเหมือนกันสวยเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกันแต่ทางโน้นก็ดอกทางทางบ้านเราไม่ค่อยมี มีต้นงิ้วขึ้น อ่านะครับสาธุสาธุนะครับ อ่าก็ให้ดูบรรยากาศนะครับให้ดูบรรยากาศ นะครับให้ดูบรรยากาศสาธุสาธุ นะครับให้ดูบรรยากาศ อ่ามันก็มีมากพอสมควร นะครับมีผล มากพอสมควรก็ไม่ถึงขนาด หนักหรอกเพียงแต่ว่าเราก็ให้ดูกันไปไปพอประมาณ นะครับไปพอประมาณ นะครับต้น รวงผึ้งก็ ก็โตแล้วนะครับโตแล้ว อ่าคาดว่าปีหน้าเนี่ยจะพ้นหลังคาขึ้นไป นะครับจะพ้นหลังคาไอ้ที่ตั้งเครื่องอ่าที่ตั้งอ่า อ่าที่ตั้ง อ่าอะไรแท้งน้ำนะครับที่ตั้งแท้งน้ำ อ่าเนี่ยนะครับก็ มากพอสมควรนะครับ อ่า ต้นวาสนาก็สูงนะครับแสดงว่าเรามีวาสนาถึงปีแล้ว ดอกวาสนาก็จะขึ้นดอกพุธ ก็จะขึ้นพุธซ้อนก็จะขึ้น อ่าดอก อ่าอ่าเขี้ยวกระแตก็ ดอกบานสะพรั่งเต็มต้นเหมือนกันเขี้ยวกระแตแต่ดอกมันเป็นเล็กๆนะครับ ดอกเป็นเล็กๆแต่ก็พอมองเห็นอยู่นะครับพอมองเห็นอยู่เอาละครับโอเควันนี้ก็สวัสดีครับ